สวีเซียนเซียนยังมีชีวิตอยู่หรือ นางอยู่ไหนกัน จากข้อมูลที่ชุนหัวส่งมาสวีเซียนเซียนเหมือนจะสำเร็จในการแฝงตัวอยู่ใกล้โชเหยาเอ๋อซึ่งยามนี้กลายเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับนางมากที่สุดแล้วถ้าหากสิ่งที่ข้าคาดเดาไว้ไม่ผิดแล้วก็นางน่าจะร่วมมือกับเซินหลางเป็นแน่ จะเป็นไปได้ยังไงกันนางไม่ใช่ไม่ใช่ว่านางถูกไฟเผาตายไปแล้วหรอกเหรอ ข้าได้ส่งคนไปยังตระกูลจางและสำรวจซากร่องรอยที่พังทลายด้านล่างของห้องสวีเซียนเซียนเป็นห้องลับและในนั้นยังมีถังน้ำอีกสองสามใบ บางทีช่วงเวลาที่เกิดไฟไหม้นางอาจจะซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดินเพื่อหลบหนีแน่ๆงั้นตอนนี้ลูกต้องคิดหาวิธีฆ่านางเดี๋ยวนี้ ไม่ได้หรอกนางน่ะคืออาวุธลับของเซินหลางพวกเราจำเป็นต้องให้เซินหลางชนะให้ได้ไม่เช่นนั้นมีโชเหยาเอ๋อคุ้มกันอยู่แล้วใครเล่าจะกล้าท้าทายเมืองหนูโชได้อีกล่ะ ข่าวข่าวของเรือนเสวียนมู่โพที่มีทองอยู่นับแปดแสนเหรียญทองได้ไหลกระจายไปทั่วราวกับหาฝนไม่ช้าก็แพร่กระจายไปทั่วใต้ล่า ภายในเมืองเสวียนมู่โพ ได้ยินมาหรือเปล่าว่าเซินหลางน่ะนำเหรียญทองเทไปที่ลุงจักรพรรดิด้วยนะ เรือนเสวียนมู่มีเงินมากขนาดนี้นี่เป็นสิ่งที่ข้าคิดไม่ถึงมาก่อนเลยด้วยซ้ำเจ้าว่าพวกเขาเอาเงินมาจากไหนกันนี่เซินหลางไม่ได้ปล้นใครมาหรอกใช่ไหมจะเป็นไปได้ยังไงกันนี่น่าจะไม่มีใครที่สามารถหาเงินได้มากในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ได้แน่ พวกเจ้ารู้หรือเปล่าเรือนเสวียนมู่มีทองตั้งเจ็ดแสนเหรียญทองและสร้างขึ้นมาด้วยความรวดเร็วอีกทั้งทองคำนั้นก็ยังใหม่อีกด้วย ได้ยินมาว่าในนั้นมีก้อนทองผสมอยู่เป็นจำนวนมากขนาดเม็ดฝุ่นผงก็ยังเป็นทองด้วยซ้ำและไม่นานข่าวที่เรือนเสวียนมู่พบเหมืองทองก็แพร่กระจายไปอีกรอบ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเกาะวังหยาถึงได้หวงแหนที่แท้ก็เพิ่งพบเหมืองทองทั้งยังเป็นเหมืองทองคุณภาพสูงด้วยสินะ ไม่แปลกใจเลยช่วงนี้ทะเลรอบๆนั้นถูกทหารเรือนเสวียนมู่โพปิดเส้นทางซะเกือบหมด ภายในสวนเรือนเสวียนมู่โพครั้งนี้ลำบากสามีมากเลยนะที่ต้องแสดงแบบนั้นน่ะ แต่หลังจากกินยาของเซินหลางเข้าไปหน้าท้องของนายท่านก็ลดลงน้ำหนักก็ลดลงด้วยเพียงพริบตาก็ดูดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย หลางเอ๋อเจ้าช่วยเอายาที่ให้พ่อตาเจ้าเอามาให้ข้าหน่อยจะได้หรือไม่ท่านแม่ยายท่านต้องการจะลดน้ำหนักสินะ ตะวันเอ๋ยโลกใบนี้ไม่มีผู้ใดที่จะมีคนที่เรือนร่างดีเช่นท่านอยู่อีกแล้วท่านน่าจะเพิ่มน้ำหนักมากกว่าลดนะดูสิตัวท่านทุกสัดส่วนล้วนราวกับถูกเทพสร้างขึ้นหุ่นท่านน่ะดีอยู่แล้วหากท่านลดอีกในโลกนี้คงไม่มีผู้ใดคิดอยากจะเป็นแบบท่านได้แน่ ถ้าหากลูกเขยข้าพูดแบบนั้นแล้วก็นะ เจ้าหัดเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปบ้างสินอกเรื่องแล้วนอกเรื่องแล้วหลางเอ๋อบอกมาทีสิแผนต่อไปของเจ้าคืออะไร สงครามใกล้มาถึงแล้วท่านพ่อตาพวกเราควรจะขยายกำลังพลทหารเพิ่มมาอีก สองพัน นาย รับสมัครพวกนอกเขตหรือจะเอาภายในเขตหากนอกเขตจะมีพวกนักรบระดับสูงแต่ความภักดีไม่ค่อยมีถ้าหากมีศักดินาก็จะเลือกทหารอาสาได้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นกำลังรบไม่น่าจะพอแน่ ไม่เป็นไรกองทัพของเราแค่ต้องโอ้อวดเอาไว้ก่อนทหารที่ต่อสู้ระยะปิดมีไม่ค่อยเยอะเกรงว่ามีโอกาสจะถูกลอบฆ่าได้ง่ายกระทั่งถูกวางยาพิษก็ยังได้อีกเช่นกัน พวกเราต้องขยายทัพภายในเรือนให้เสร็จภายในสามวันอาวุธเราไม่ขาดเหลืออะไรขาดก็แค่กำลังพลหลังจากนั้นท่านพ่อตาก็นำทหารสัก สี่พัน คนไปประจำการที่เกาะวังหยา ไม่มีปัญหา สมาคมเทียนเต้าได้จ่ายเงินล่วงหน้าให้พวกเราเป็นจำนวนมากซึ่งนี่ก็เปรียบดั่งเหมืองทองและทรายทองที่ขุดมาได้นั่นแหละอีกอย่างพวกเราก็แค่จ่ายไปสี่แสนซึ่งเราจะนำพวกนี้มาตกแต่งเป็นเหมืองเกาะทองเปลี่ยนเหมืองแร่เหล็กในอดีตให้กลายเป็นเหมืองทองให้หมดพวกเราจะใช้เกาะนี้ระดมกองกำลังทหารไว้ให้มากและระดมกำลังพลให้มาสร้างปราสาทเพียงเท่านี้โลกก็จะเห็นเราได้ชัดเจนว่าพวกเรานั้นใส่ใจการปกป้องเกาะวังยามากที่สุด เรือนเสวียนวู่โพ่ขอแค่มีกำลังทหารสักพันคนแต่เกาะวังยาสักสี่พันคนดังนั้นทุกคนต้องสังเกตเห็นว่าเกาะวังยามีอะไรผิดปกติ และพวกเขาจะต้องคิดว่าเกาะวังยานั้นคือเมืองทองใหญ่โต ถ้าหากไม่ใช่คนในของข้าข้าเชื่อว่าจะสามารถหลอกคนทั่วไปได้แน่ว่าเกาะวังยามีเมืองทองจากที่ข้าเข้าใจถึงตัวโชเทียนบอยและทางหลุนพวกเขาน่าจะต้องตกหลุมพรางแน่นอนบางทีการหลอกครั้งนี้อาจจะหลอกกระทั่งโลกใบนี้ให้ตกหลุมพรางได้เลย ไม่จางฉงบางทีอาจจะมองออกจางฉงคือบุคคลที่ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาหลายเดือนแล้วทั้งยังอ้างว่ารักษาตัวที่บ้านซึ่งนี่น่าจะเป็นการโต้ตอบอะไรสักอย่างแน่นอน กลยุทธ์ของพวกเราแทบไม่มีจุดอ่อนเลยนะทำไมเขาถึงมองผ่านได้ล่ะ ด้วยผู้ที่เชี่ยวชาญแผนการรบแบบเขาเขาจะเมินเฉยต่อคำหลอกลวงและเขาจะไปจับที่จิตใจของคนคนนั้นและคนคนนั้นก็จะมองถึงเป้าหมายสูงสุดแล้วไม่ว่าจะฉลาดสักแค่ไหนก็ยากที่จะหลอกลวงและปิดซ่อนมันได้นายอำเภอของพวกเราท่านนี้ช่างเป็นบุคคลที่น่าทึ่งมากนักเขาอยากจะใช้โอกาสนี้ทำลายสามกองกำลังและจะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คงชั่วไปตราบนับทศวรรษราวกับสุนัขกัดสองตัวเขาจะเป็นผู้ที่หัวเราะเยาะคนสุดท้ายนั่นแหละมู่หลานเจ้าจงรีบไปเตรียมกองทัพเถอะได้ ท่านสามียังจำเรื่องที่เจ้าเดิมพันกับข้าอยู่ได้หรือไม่ เดิมพันอะไรกัน เจ้าหน้าขาวเอ๋ยรอข้ากลับมาก่อนเถอะข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้าแน่ คุณหนูน่าหงุดหงิดชะมัดมัวแต่ยืดยาดท่านไม่ลงมือแล้วเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ข้าลงมือได้เนี่ยนี่มันคิดจะยั่วโมโหข้าแล้วนะ เวลาต่อมาเรือนเสวียนมู่โพก็ได้รับสมัครเหล่าทหารอาสาในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง เจ้าเจ้าและเจ้าเจ้าก็ด้วย ข่าวเรื่องทัพเรือนเสวียนมู่โพขยับขยายกระจายไปซึ่งนี่ไม่ได้สร้างความหวั่นตกใจกลัวของผู้คนรอบๆแต่ไม่นานพวกเขาก็กลับไปสนใจอำนาจที่ถูกถ่ายทอดอีกเรื่องหนึ่งเสียมากกว่า ได้ยินหรือเปล่าเรือเสวียนมู่ยามนี้กำลังรับสมัครทหารไปยังเกาะวังหยาด้วย เกาะวังหยามีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ ได้ยินมาว่าเรือนเสวียนมู่โพด้านการเงินเริ่มขยับขยายเห็นว่าน่าจะเป็นเพราะเกาะวังหยาที่ทำให้ทองคำสำรองของสกุลเขาเพิ่มขึ้น เมืองทองงั้นหรือนี่จริงหรือเท็จกันเนี่ย เช่นนั้นก็นับว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยสิ ภายในเรือนจินไห่โพ่ เรียนนายท่านขุนนางนี่เป็นทองคำที่เพิ่งถูกขุดออกมาได้ไม่นานน่าจะมาจากเมืองทองไม่ผิดแน่ ทำไมก่อนหน้านี้เกาะวังหยาถึงได้ไม่มีเมืองทองอยู่เลยล่ะเหมือนตระกูลจีนขุดที่นั่นมาแล้วกว่าหลายร้อยปีเชียวนะ ส่วนใหญ่แล้วเมืองทองนั้นอยู่ลึกมากและมักจะถูกพบโดยบังเอิญทันทีนั่นแหละขอรับ ส่งคนไปตรวจสอบอีกรอบสิเมืองทองน่าจะปลอมแน่ๆอย่างน้อยก็ต้องมีฝุ่นทองมากกว่านี้มันต้องมีมากกว่านี้แน่นอน เสียดายนี่คือทะเลไม่เช่นนั้นเราคงจะต้องค้นหาดินบริเวณต้นน้ำตอนล่างเพื่อตรวจสอบไปแล้วนี่มีแต่ต้องส่งสายลับเข้าไปดูว่าเหมืองทองอยู่ในเกาะวังหยาจริงหรือเปล่านี่สิ ท่านพ่อตระกูลจินนั้นปกป้องความลับไว้แน่นหนามากต่อให้ส่งสายลับไปสักกี่คนก็ต้องตายอยู่ดีทั้งตระกูลจินยังเกณฑ์ทหารจัดขบวนทัพไว้คุ้มกันที่เกาะวังหยาหมดแล้วด้วยจงเอ๋อแล้วเจ้าทางเยียนอยู่ไหนแล้วมีการตอบกลับบ้างไหม พี่ใหญ่เขาพี่ใหญ่เขาบอกว่าเขาทำไม เขาไม่มาเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาบอกว่าอย่ามาหาเขาอีกและอย่าได้ทำให้เสียเวลาเขาเรียนรู้วิชากระบี่ใหม่ เจ้าเดรัจฉานนั่นนี่ข้าให้กำเนิดลูกชายที่เปล่าประโยชน์อีกแล้วหรือตามดีเชียนชิวที่สมองพังเสื่อมไปกับการฝึกแล้วหรือไง เตรียมรถมาข้าจะไปที่เมืองเสวียนมู่เดี๋ยวนี้ณบ้านเก่าสกุลจาง จินไหโพ่งั้นหรือ ข้อพิพาทก่อจินซานเล่นทำให้เจ้านอนป่วยซมอยู่แบบนี้มาหลายเดือนแล้วดูท่าจะไม่ค่อยดีขึ้นเลยสิเนาะ ท่านนายอำเภอทุกอย่างมาถึงนี่แล้วท่านยังคงล้มป่วยอยู่บนเตียงนี่นะ เรื่องมันมาถึงนี่แล้วข้าจางฉงไร้ซึ่งทักษะจะทำอย่างไรได้ล่ะ เป็นไปได้ไหมที่ท่านนายอำเภอจะแค่กังวลมากเกินไปและยอมให้เสินหลางได้รับชัยชนะอย่างนั้นสินะข้าหนาไม่เคยพ่ายแพ้ศึกมากระดานแต่ในเมื่อมันพลิกผันเสียขนาดนั้นก็จะไม่ฝืนเข้าไปอยู่ในวงล้อหรอก ท่านนายอำเภอหากมีเรื่องอะไรในใจก็บอกมาเถอะข้าน่าจะรับฟังด้วยแต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะเชิญท่านนายอำเภอมาเสียหน่อยท่านคิดว่าเกาะวังหยาน่ามีเหมืองทองหรือเปล่าเรื่องนี้คิดว่าจริงหรือไม่พูดยากบางทีอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้อีกอย่างเสินหลางก็ฉลาดเกมโกงมาโดยตลอดไม่มีผู้ใดเข้าใจถึงบริบทตัวเขาได้หรอก เอ๊ะบางทีเสินหลางและคนอื่นๆอาจจะคิดทำเรื่องใหญ่อย่างเช่นคู่กับสมาคมเทียนเต้าก็ได้ ท่านนายอำเภอจ้างแล้วธุรกิจอะไรที่จะสร้างเงินได้ถึงแปดแสนเหรียญทองในครั้งเดียวล่ะท่านนายอำเภอช่วยชี้แนะข้าด้วยสิ ตระกูลซือเป็นราชาเครื่องเทศสมุนไพรร่ำรวยไม่แพ้แว่นแคว้นอื่นๆแต่ส่วนใหญ่ก็สร้างเงินได้ไม่กี่แสนเหรียญทองต่อปีสวีกวางหยุนก็แทบผูกขาดธุรกิจผ้าไหมในมณฑลเทียนหนานรายได้ต่อปีก็แค่ไม่กี่หมื่นเหรียญทองเองในโลกใบนี้นอกเหนือจากการปล้นฆ่าสังหารอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับราชาโจรสลัดโชเทียนเวยก็ไม่น่าจะมีธุรกิจใดที่สร้างฐานเงินได้มากขนาดนี้เพียงพริบตาแน่ ถ้าหากมีเหมืองทองในเกาะวังหยาช่วงเวลาที่วิกฤตของตระกูลจินที่แสนจะเปราะบางก็จะสามารถแก้ไขได้และสามารถสร้างกองทัพใหม่ได้เพิ่มสร้างปราสาทที่เกาะวังหยาครั้งนี้เกรงว่าจะยึดเกาะวังหยาก็นับว่ายากมากเห็นได้ชัดว่าจินไหโป้ดูเป็นกังวลไปแต่การที่แวดระวังส่วนหลังที่ฉลาดเล่ห์เหลี่ยมมากไปก็ไม่ใช่เรื่องดีบางทีต้องพิสูจน์เสียก่อนว่าเกาะนั้นมีเหมืองทองจริงหรือไม่ ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะแต่อย่างที่ข้าบอกยามนี้ผู้ใดเข้าใกล้เกาะวังหยางก็แทบจะถูกสังหารและไม่อาจสืบหาความจริงได้เลย มีหนึ่งคนที่น่าจะไปได้อีกทั้งเรือนเสวียนมู่พ่อก็ไม่คิดจะสังหารด้วย ใครล่ะ เอ๊ะโซเซียวใช่แล้วราชาโจรสลัดตัวน้อยโซเซียวเบื้องหลังของเขาคือโชเทียนเวยมีทหารถึงสองหมื่นนายและสามหมื่นนาย คนผู้นี้บุกเกาะวังหยางได้แน่ๆอีกทั้งจินจัวก็ไม่คิดจะสังหารเขาด้วย ถ้านายอำเภอดูแลตัวเองดีๆล่ะลาล่ะ เถินหลางข้าจะจับโซเซียวไปส่งให้เจ้าสังหารเอง